เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เอาละครับเอาเรื่อง หาประเด็นเบาๆบ้างดีกว่า
อืม
<laughs> เอาละครับเมื่อพูดถึงสกายวอล์กกันนะครับ
นึกออกไหมคะ
คนกรุงเทพเริ่มจะคุ้นเคย
ใช่
สกายวอล์กก็คือทางคนเดินยกระดับ
ใช่ค่ะไม่ได้อยู่ระดับดินจะต่อเชื่อมจากรถไฟฟ้านั่นแหละรออยู่ข้างบนนั่นแหละ
เอาละครับ วันนี้เขาจะเริ่มเปิดใช้สกายวอล์กบริเวณสี่แยกปทุมวันนะ
อย่างเป็นทางการ
มันเป็นสกายวอล์กเชื่อมสถานีรถไฟฟ้า BTS
ค่ะ
จากสนามกีฬาแห่งชาติ
มาสยาม
ลากมาที่สี่แยกปทุมวัน
ใช่ค่ะตรงนั้น
เชื่อมกับห้างมาบุญครอง
ใช่ค่ะ
เชื่อมกับห้างสยามดิสคัฟเวอรี่
อืม
แล้วเชื่อมกับสกายวอล์กเดิมตรงหน้าสยามสแควร์
ค่ะ
หน้าสยามพารากอนแล้วเชื่อมต่อไปถึงสกายวอล์กแถว
นั่นแหละค่ะสถานีสยาม เดินไปถึง ชิดลม
สี่แยกราชประสงค์
ใช่ราชประสงค์แล้วก็ถัดไปสถานีชิดลมด้วยมันเชื่อมกันได้หมด
แล้วก็เชื่อมไปถึงสถานีรถไฟฟ้า BTS บริเวณชิดลม
ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่ปัจจุบันก็เดินเชื่อมได้แต่ถนนตรงแยกปทุมวันตรงนี้มันจะเป็นแบบหมุนอ้อมเล็กๆอ่ะทางแคบๆอ่ะมันเบียดกันอ่ะ
โอเค โอเคเอาละครับ
อันนี้ก็จะเป็นทางที่กว้างขึ้น
เขามีการสร้างใหม่สกายวอล์กตรงสี่แยกปทุมวันนะเขามีการสร้างใหม่ใหญ่โตมโหฬารหรูหราด้วย
ค่ะ อืม
หรูใหญ่
ค่ะ
ไม่ธรรมดา
350 ล้าน
สร้างด้วยเงินเท่าไหร่
350 ล้านก็เนี่ยนัก
ใช้เงินใคร
เอกชนเขาลงขันกัน MBK สยามพิวัตรธุรกิจกลุ่มสยามสแควร์เขาลงขันกัน
และรวมถึง BTS ด้วยป่ะ
นั่นแหละค่ะสร้างให้ BTS สร้างแล้วก็ยกให้กทม
BTS เป็นคนออกหน้าสร้างแต่ว่าลงขันกันโดยบรรดาห้างแถวนั้น
ใช่ได้ประโยชน์ร่วมกัน
โอเคและเมื่อสร้างเสร็จก็ต้องยกให้กทม
อันนี้เป็นเงื่อนไข
วันนี้เขาจะมีพิธีส่งมอบรับมอบสกายวอล์กแยกปทุมวัน
อย่างเป็นทางการ
และเปิดใช้เป็นวันแรก
ใช่ค่ะ
แต่ในบัดดลมันก็จะมีดราม่าเล็กๆมีเสียง
โอ้ กระเซ็นกระสายออกมาดังให้ได้ยิน
มีข่าวกระเซ็นกระสายซึ่งต้องสอบทานกับคุณทวีศักดิ์ เลิศประพันธ์รองผู้ว่ากทมเรื่องของเรื่อง เขาบอกว่าไอ้สกายวอล์กสี่แยกปทุมวันมันสร้างผิดกฎหมายควบคุมอาคาร
หลายคนก็ตกใจสิกำลังจะเปิดใช้อยู่มาบอกว่าผิดกฎหมาย
คือขนาดของมันเนี่ย มันเกินกว่าที่กฎหมายจะอนุญาตให้ก่อสร้างได้
เกิน4 เมตร
เรื่องความสูงเรื่องความกว้างของสกายวอล์กเรื่องความกว้างของทางคนเดินยกระดับ
โดยเฉพาะเรื่องความกว้าง นี่แหละโดยเฉพาะเรื่องความกว้างนี่แหละ
นั่นนะฮะเรื่องความกว้างเอาละครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะสอบทานข้อเท็จจริงกับคุณทวีศักดิ์ เลิศประพันธ์รองผู้ว่ากทม
ไปกันที่ท่านรองผู้ว่าเลยนะคะรองผู้ว่าทวีศักดิ์ เลิศประพันธ์นะคะสวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณอมรรัตน์สวัสดีครับคุณดนัยครับ
ครับ ผมไม่ได้เห็นกระตานะครับสกายวอล์กตรงสี่แยกปทุมวันนะครับในทางกายภาพมันใหญ่โตพอๆกับสกายวอล์กตรงแยกราชประสงค์หรือเปล่า หรือใหญ่กว่า
แยกครับใหญ่กว่าใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
อ๋อใหญ่กว่า
ราชประสงค์มันมีขาเดียวเพราะว่าราชประสงค์มันแค่มันข้ามแยกเฉยๆ
สกายวอล์ก ตรงแยกราชประสงค์อีกเลยครับ มันทางเดิน
ช่วงนั้นมีความยาว35เมตรโครงสร้างก็เลยอาจจะบางกว่าเล็กน้อย
อ๋อมันยาว35เมตรโครงสร้างก็เลยจะต้องใหญ่กว่า
ไม่ตรงนั้นจะมันข้ามแยกท่อนเดียวเลยมันมี ในแนวทางตรงบนเพลินจิตนะครับผม
อืม
อ๋อครับครับแนวของมันลากจากยกระดับจากหน้าสนามกีฬาแห่งชาตินะครับ
ไม่ใช่ถ้าราชประสงค์
อ๋อ
จากแยกราชประสงค์
ก็จะ
จากราชประสงค์
แยกเฉพาะราชประสงค์นี่ก็จะ
มาแยกปทุมวันที่จะไปสยามสแควร์ใช่ไหมคะ
จาก สำนักงานตำรวจแห่งชาติตรงเข้ามาทาง ตรงที่ไปทางเพลินจิตนะครับผมข้ามแยกราชประสงค์อันนั้นมันเป็นอยู่ในทิศทางเดียวครับ
ค่ะเอ๊ะเดิมมันก็มีทางเชื่อมอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะที่มันเดินเชื่อมได้แต่มันอาจจะเล็กๆไอจุดเนี้ยค่ะมีอยู่แล้วไหมคะ
ทางไหนครับ ทางราชประสงค์ไปอยู่แล้วที่คนที่เราพูดกันกำลังพูดถึงนี้ที่พูดถึงปทุมวันสมั้งใช่ไหมครับ
ค่ะราชประสงค์อะค่ะ ใช่ค่ะจากปทุมวันมันก็เดินมาได้ใช่ไหมคะต่อเชื่อมจากปัจจุบัน
ปทุมวันเนี่ยตรงนั้นเป็นสี่แยกใหญ่
ใช่ค่ะ
ใหญ่กว่าราชประสงค์อีก
อ๋อแสดงว่าสกายวอล์กนะครับไอ
อืม
ถ้าเป็นสกายวอล์คเพราะว่าตรงนั้นจะมีสี่ขา
อันใหม่เนี่ยมันไม่ได้ตั้งต้นที่สนามกีฬาแต่มันตั้งต้นจากตรงหน้าห้างมาบุญครองตรงสี่แยกปทุมวันแล้วก็เชื่อมไปทางเพลินจิต
ตอนนั้นจะมีสี่ด้าน อ๋อจากสนามกีฬาแล้วก็ สถานีสนามกีฬาถ้าเราขึ้นรถไฟฟ้า BTS ที่สถานีสนามกีฬาเราเดินบนสกายวอล์ค
อ๋อมันเดินถึงกัน
ถ้าเราเดินตรงมาเนี่ยขวามือจะเป็นห้างมาบุญครอง
อืม
ค่ะ
อืม
ซ้ายมือจะเป็นหอศิลป์
อ่า
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าเราเดินสู่ตรงต่อไปอีกนะก็
อ่า
ซ้ายมือ
สยาม
ก็จะตรงไปทางสยามเนี่ยซ้ายมือก็จะเป็นสยามดิสคัฟเวอรี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ขวามือจะเป็นสยามเซ็นเตอร์จะเป็นสี่แยกใหญ่
อืม
ค่ะ ตรงสี่แยกที่เป็นถนนอังรีดูนังปะคะ
อืมอืม
อังรีดังยังครับอังรีดังต้องตรงอีกยังไม่ถึงนะครับ
ยังไม่ถึงใช่ไหม อืม
แค่ตรงแยกปทุมวันเนี่ยแหละครับ
อ๋อแยกปทุมวัน
ครับผม
ค่ะ และการดำเนินการต่างๆที่บอกมีปัญหาทั้งข้อกฎหมายสร้างความกว้างที่มันใหญ่เกินกว่ากฎหมายที่กำหนดตกลงว่ามันเป็นยังไงคะที่จริงๆ
จริงๆจริงๆผมไม่ทราบว่าใครไปพูดว่า สร้างเกินใหญ่กว่ากฎหมายกำหนดผมก็ไม่แน่ใจว่าใครไปพูดจริงๆมันเป็นการพิจารณาทางเชื่อมตรงนั้นมากกว่าทั้งแยกเรามองต้องมองทั้งแยกเรามองว่าตรงนั้นเองเนี่ย มันเป็นสถานีร่วมของรถไฟฟ้า BTS สองสายตอนนี้มีสองสาย
ค่ะ
คนอาจจะไม่เข้าใจสองสายคือถ้าเป็นสายสีเขียวเข้มสีเขียวเข้มเริ่มจากหมอชิตมาสยามสแควร์เนี่ยแหละวิ่งพหลโยธินมาสยามสแควร์แล้วก็วิ่งไปทางอ่อนนุชวิ่งไปทางบางนาตราดไปสมุทรปราการที่เราต่อไปถึงสมุทรปราการเลยสำโรงสมุทรปราการ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าสายสีเขียวอ่อนเนี่ยจุดต้นทางอยู่ที่สนามกีฬา แล้วก็วิ่งมาผ่านเข้าตรงราชประสงค์เข้าผ่านตรง สาทรแล้วก็ไปออกไปถึงตากสินไปถึงบางหว่ามีสองเส้นตรงนั้นตอนนี้เป็นสถานีร่วมเวลาเราไปลงตรงสถานีสยามตรงนั้นจะเป็นสถานีร่วมซึ่งเราจะเลือกไปทางหมอชิตหรืออ่อนนุชหรือเราจะเลือกไปทางสีลมหรือบางหว่า
บางว่าอืม
ตอนนี้จะเป็นสถานีร่วมอันนี้คนขึ้นลงก็
ค่ะ
ต่อวันท่านคงเห็นอยู่และในอนาคตเองเนี่ยรถไฟฟ้าสายสีเขียวก็จะต้อง มีการส่วนต่อขยายจากตัวของตัวหมอชิตไปสะพานใหม่ไปคูคตแล้วก็ตัวของอ่อนนุช
อืม
แบริ่งโดยสมุทรปราการตรงนั้นเองเนี่ยสถานีร่วมก็คนใช้สอยเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็ตัวพี่น้องประชาชนเองที่อยู่ในบริเวณนั้นจะลงมาเดินระดับราบหรือข้ามแยกข้ามถนนคงไม่ได้รับความสะดวกสบายเท่าไหร่ การเราทำอย่างนี้มันทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยผู้เปลี่ยนถ่ายการเดินทางเนี่ยได้รับความสะดวกสบายต่อการเดินทางนะครับ
อืม โอเค โอเคไอ้ตรงสกายวอล์กแยกปทุมวันนั่นนะครับมันมีความกว้างขนาดไหนครับ
ว่างขนาดไหน
กว้างเห็นบอกว่าประมาณสัก5 เมตร 5ใช่ไหมฮะ
ผมจำตัวเลขไม่ได้คือจริงๆมันค่อมแยกทั้งแยกมันมีสี่ขา
ครับครับเข้าใจเข้าใจ
ถ้าเราพูดมันจะมีสี่ขามีสี่ขา นะครับผมมีสี่ด้านเพราะด้านหนึ่งถ้าตรงฝั่งแบบฝั่งก็เป็นด้านหนึ่งที่อาณาทำอยู่ก่อนแล้ว
คือ
แล้วก็ตรงสยามดิสคัฟเวอรี่ที่เพิ่งมาทำกับสยามเซ็นเตอร์ฝั่งตรงหอศิลป์ก็ต้องทำขาลงอีกด้านหนึ่งครับนะครับ
ฮะ
อ๋อคอมทั้งสี่ด้านที่เชื่อมได้หมดเลยที่จะเดินได้หมดใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับผมก็เราไปเดินเราถึงจะเห็นภาพ
อ๋อนึกออกฮะ
อืม
ว่าจะต้องเชื่อมโยง
ถ้าฉะนั้นถ้ามันครอบสี่แยกแล้วก็ไปได้ทุกทิศทุกทางเชื่อมหอศิลป์เชื่อมมาบนคลองเชื่อมสามดิสคัฟเวอรี่มันต้องใหญ่มากทีนี้ไอ้ความใหญ่ตรงนี้นี่
มันใหญ่มาก
มันต้องไปดูกับที่นะ
โอเคโอเค
อืม
ท่านต้องไปเห็นกับสิ่งที่จะตอบ
โอเคโอเคที่เพราะ
อืม
ใช่ใช่
ว่าที่เขา ที่เริ่มมีเสียงกระเซ็นกระสายซึ่งต้องสอบทานก็คือเขาบอกว่าเพราะความใหญ่เนี่ย
อืม
มันเลยมีปัญหาในเรื่องกฎหมายควบคุมอาคารหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
แล้วเรื่องนี้เราถือว่าเป็นสาธารณูปโภคนะครับเราไม่ได้ถือว่าเป็นพรบควบคุมอาคารอันนี้คนที่พูดคงต้องพิจารณานิดหนึ่งเพราะว่าเรื่องทางเชื่อมเนี่ยเราอนุญาตมาต้องนานแล้วถ้าเราดูในหลายๆห้าง
อ๋อ อ๋อครับครับ
เดิมเนี่ยก็คือจะเชื่อมทุกห้างแหละครับผมแม้กระทั่งตัว
ครับ
อาคารสูงในพื้นที่ของแนวรถไฟฟ้าของ BTS เองที่จะเข้าไปถึงเพลินจิตไปถึงอ่อนนุชก็จะมีการก่อเชื่อมอยู่ขณะนี้เองเราก่อสร้างอยู่ที่บางนาสกายวอล์กตรงบางนา
ครับ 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 เอาบางไอ้
ก็จะมีการก่อเชื่อมอยู่ใช่
ตรงสี่แยกบางนานะฮะ
ใช่ก็อยู่ระหว่างขั้นตอนการก่อสร้างอยู่ครับ
อืมคล้ายๆแบบนี้
ก็ใหญ่พอๆกันไหมฮะใหญ่พอๆกันไหมฮะ
ไม่ใช่อันนั้นอยู่ในแนวเกาะกลางถนนครับผมอยู่ในนั้นอยู่ในเกาะกลางวิ่งยาวไปครับผม
อ๋อแนวเกาะกลางถนนวิ่งยาว
อ๋อ แนว
จะไปพูดอย่างนั้นไม่
ไปข้ามไปเลย
กลับมาที่ปทุมวันก
ได้เพราะอยู่ในโซนกลางถนนครับ
ลับมาที่ปทุมวันนะฮะเรานิยามว่ามันเป็นสิ่งสาธารณูปโภคไม่ใช่อาคารดังนั้นไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของกฎหมายควบคุมอาคาร
ครับ
ดังนั้นไอ้เรื่องกว้างเกิน4เมตรเกิน5เมตรไม่ใช่ประเด็น
ไม่มีเกณฑ์นะครับว่าเราจะกว้างเท่าไหร่นะครับว่าจะกว้างเกิน4เมตรผมไม่เข้าใจว่าทำไมมีคำว่า4เมตรขึ้นมา
อืมอืม
อืม
ประเด็นนี้อันนี้ไม่เข้าใจ
อืมโอเค
อันนี้พูดตรงๆแต่มาบอกว่าเกณฑ์มันคือ4เมตรผม
โอเค
ไม่เคยเห็นเกณฑ์ตัวนี้
โอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจแต่
เพราะว่าในแนวเส้นเกาะกลางถนนโอเคมันอาจจะเห็นภาพว่าโอเคมันต้องควบคุมตัวความกว้างของมันเองแต่มาบอกว่า4เมตรผมยัง ไม่เห็นตัวนี้ขออนุญาต
ครับทีนี้เห็นบอกว่าคณะกรรมการบริหารการจัดการระบบขนส่งมวลชนนะฮะที่มี รองผู้ว่าอำนวยเป็นประธานให้กำลังจะร่างระเบียบหลักเกณฑ์กทมเรื่องการอนุญาต ก่อสร้างทางเชื่อมระบบขนส่งมวลชนในเบื้องต้นก็บอกว่าต่อไปนี้การสร้างทางเชื่อมต้องกว้างไม่เกิน4 เมตรตรงนี้มันอะไรยังไงฮะตรงนี้
ค่ะ
อันนี้เข้าใจว่าของตัวท่านรองขออนุญาตเอ่ยนามท่านรองอำนวยท่านคงกำหนดเกณฑ์ขึ้นมาตอนที่ท่านก็มาดูแลรับผิดชอบในเรื่องของด้านการอนุญาตทางด้านการสาธารณูปโภคในการเชื่อมทาง เนื่องจากท่านก็มาอย่างนั้นน่าจะไปดูซิหน่อยว่ากำหนดกฎเกณฑ์มันจะต้องเป็นอย่างไรบ้างนะก็มาวางกรอบสมัยครับผม
อ๋อไปวางกรอบสมัยแต่ก็
วางกรอบสมัยครับว่าไหนต้องทำยังไงบ้างใช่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 
เป็นเรื่องในวันข้างหน้าเป็นเรื่องของในวันข้างหน้า ถ้าจะสร้างสกายวอล์กในวันข้างหน้า
อาจจะกำหนด
และ ระเบียบหลักเกณฑ์ชุดของกรรมการบริหารจัดการระบบขนส่งมวลชนกทมกำหนดออกมาทันก็ต้องว่าไปตามนั้นถูกไหมฮะ
ใช่ท่านก็จะมาพิจารณาเกณฑ์ว่ามันควรจะต้องเป็นยังไงแบบไหนใช่ ใช่
ไม่เกี่ยวกับที่ เปิดใช้กันในวันนี้
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ครับผมคนละประเด็นกันครับ
อืม
อืม ค่ะงั้นก็ไม่มีปัญหาวันนี้ก็เปิดอย่างเป็นทางการช่วงกี่โมงคะที่จะเริ่มใช้ได้
ผมพอดีทราบคร่าวๆว่าประมาณ 4-5 โมงเย็นตอนนี้ก็ผมทราบคร่าวๆนะครับผม
ค่ะเป็นช่วงเย็นนะคะ
อย่าง
เอาละครับขอบพระคุณ
มาช่วงเย็นนะครับผม
ครับขอบพระคุณมากครับคุณทวีศักดิ์ขอบคุณฮะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะรองผู้ว่ากทมนะคะคุณทวีศักดิ์ เลิศประพันธ์ค่ะ
คุณช่วยผมจับประเด็นหน่อยสิ ฟังแล้วคุณจับประเด็นให้ผมสักนิดเสีย เรื่องนี้
ก็สรุป <laughs> ก็เป็นสกายวอล์กถ้าฟังดูมันก็จะเชื่อมจากตรงไอ้หัวมุมมาบุญครองหอศิลป์ สยามแล้วก็สยามดิสคัฟเวอรี่ที่มันจะเชื่อมต่อเป็นผืนเดียวกันแล้วมันน่าจะเชื่อมต่อมาอย่างเส้นต่างๆเพราะจุดตรงนั้นจริงๆรถไฟฟ้ามันเดินเชื่อมกันได้
เขาจะสร้างเป็นสกายวอล์คคล่อมสี่แยก
ที่เป็น ใช่เป็นแผง
มันใหญ่มากเลยเพราะว่าจะเป็นสกายวอล์คคล่อมสี่แยกที่
ใช่ใหญ่มาก 4 จุด 4 แยก
มีทางเข้าออกขึ้นลงเชื่อมกับทุกห้าง
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นมาบุญครองไม่ว่าจะเป็นหอศิลป์
หอศิลป์
ไม่ว่าจะเป็นสยามสแควร์ไม่ว่าจะเป็นสยามดิสคัฟเวอรี่มันจะมีทางเชื่อมเข้าทั้งสี่อาคาร
สยาม สยามดิสคัฟเวอรี่ ใช่4ทิศเลยทั้ง4 แยกเลย
สี่ทิศเลย ดังนั้นสกายวอล์กที่มันคล่อมสี่แยกมันได้ใหญ่มากเลย
ใหญ่สิ
ใหญ่กว่าที่เราเห็นตรงแยกราชประสงค์
ราชประสงค์
เอาละครับแต่ประเด็นที่เรากำลังจะบอกไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องความอลังการถ้าอลังการแล้วมันตอบโจทย์ก็ว่ากันไปนะฮะก็ว่ากันไป ทีนี้มันมีเสียงล่ำลือกันว่าเอ๊ะมันผิดกฎหมายควบคุมอาคารไหมสร้างใหญ่ขนาดนั้น
อืม
เมื่อสักครู่ประเด็นที่หนึ่งที่รองผู้ว่าทวีศักดิ์เคลียร์ก็คือเขานิยามเป็นสิ่งสาธารณูปโภคไม่ใช่อาคารดังนั้น ไม่เกี่ยวกับควบคุมกฎหมายควบคุมอาคารดังนั้นจะมาบอกว่ากฎหมายควบคุมอาคาร
ไม่มีข้อกำหนด
กำหนดให้ต้องสร้างได้ไม่เกินเท่านั้นเท่านี้ไม่เกี่ยวเพราะนี่คือสิ่งสาธารณูปโภค
ค่ะ สาธารณูปโภคสำหรับส่วนรวม
ไม่ใช่อาคารที่อยู่ภายใต้กฎหมายควบคุมอาคาร
ค่ะ
จบ อย่างที่สองกำลังจะสร้างที่สี่แยกบางนาด้วยน่าสนใจเหมือนกันเอาก็จะเปิดใช้วันนี้ใช่ไหม
บางนา วันนี้อย่างเป็นทางการนะคะช่วงเย็นๆนะคะจะมีพิธีเปิดแล้วก็น่าจะส่งมอบนะคะ
ว่ากันที่จริงในความรู้สึกผมนะ
ค่ะ
ผมตั้งข้อสังเกต
ว่า
ผู้ประกอบการในละแวกนั้นไม่ใช่แค่ลงขันกัน ก่อสร้างสกายวอล์กแล้วยกให้กทมในความรู้สึกผมนะ
คือ
มันน่าจะจ่ายค่าผลประโยชน์อะไรบางประการตอบแทนกลับไปที่กทมด้วย เพราะตรงนั้นมันเป็นที่สาธารณะ
ใช่
ภายใต้การดูแลของกทม คุณใช้ที่สาธารณะมหาประโยชน์ในทางธุรกิจ อย่าบอกว่าเพื่อประชาชนก็เพื่อธุรกิจของคุณนั่นแหละคุณสร้างสกายวอล์กเพื่อป้อนลูกค้าเข้าห้างคุณ
คนเข้าห้างของตัวเอง
คุณสร้างสกายวอล์กเพื่อป้อนลูกค้าเข้าสถานีรถไฟฟ้าคุณ
ก็ได้ประโยชน์ทั้งหมดร่วมกันนั่นแหละ
ไม่ใช่แค่คุณลงขันกันสร้างแต่คุณต้องจ่ายค่าตอบแทนให้กับกทมจ่ายหรือเปล่า
เพราะได้ประโยชน์จากคนเข้า
จ่ายหรือเปล่าและถ้าไม่ได้จ่ายทำไมกทมไม่เรียกค่าตอบแทน จะบอกว่าเขาลงทุนสร้างให้ฟรีแล้วยกให้กทมไม่ได้
เพราะเขาได้ประโยชน์ด้วย
ที่จริงกทมมีเรื่องให้ขุดอีกเยอะนะ วันนี้แค่นี้พอก่อน
โอเค
พอ
ขออนุญาตไปพักกันก่อนนะคะ